คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเป็นเพียงการวิเคราะห์ตามหลักคณิตศาสตร์เท่านั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีเจตนาให้ท่านมาเชื่อตาม เป็นการฝึกสมองเพื่อหาความน่าจะเป็นในการออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ห้ามนำข้อมูลนี้มาใช้ในการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวัสดีเลขเด็ดนะครับ แล้วก็สบายดีนะครับสำหรับพี่น้องสปป.ลาวนะครับ สำหรับวันนี้หวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่แปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ได้ออกรางวัลเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลายๆท่านก็คงจะได้ดูการถ่ายทอดสดของทางช่องเรานะครับ แล้วก็ได้ร่วมลุ้น ผลรางวัลไปด้วยกันนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาดูแล้วนะครับในคลิปนี้เป็นคลิปสรุปนะครับสรุปผลรางวัลหวยลาวพัฒนานะครับท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กด กระดิ่งนะครับแล้วก็เลือกที่ทั้งหมดนะครับท่านก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆอย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับ เหมือนวันนี้เราก็ลงในส่วนของเลขเด็ดโดนใจให้นะครับ ก็สำหรับงวดนี้นะครับ สูตรของเราก็เลขหลุดไปนะครับเลขหลุดไป นะครับก็เดี๋ยวเราก็จะปรับปรุงสูตรให้นะครับในคลิปถัดๆไปนะครับก็มาลุ้นกันนะครับตอนนี้ก็หยุดยาวนะครับหยุดยาว อาทิตย์หน้านะครับจะไม่มีการออกผลรางวัลของหวยลาวพัฒนานะครับในวันที่สิบสองแล้วก็สิบห้าเนี่ยก็คือจะงดนะครับเนื่องจากเป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่นะครับ แต่ว่าเราก็ยังจะปรับปรุงและพัฒนาสูตรแล้วก็ลงให้ท่านอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อรองรับแล้วก็เป็นแนวทางในงวดถัดๆไปนะครับ สำหรับ งวดนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเลขที่เราให้ไปเนี่ยไปเข้ากันที่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับผลรางวัล หวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ วันนี้วันที่แปดนะครับวันที่แปดอ่าผมแก้ให้นะครับแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ อ่าหกตัวตรงนะครับได้แก่เลขสอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม สี่ตัวตรงนะครับหนึ่ง เจ็ด เก้า สาม สามตัวตรงนะครับเจ็ด เก้า สาม สองตัวบนเก้า สามและสองตัวล่างนะครับหนึ่ง เจ็ดนะครับสำหรับเลขของเราก็หลุดไปนะครับในส่วนของ อ่าสูตรนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปแก้ไขปรับปรุงให้ใหม่นะครับมันมีเข้ามาก็คือสามแปดนะครับที่เฉียดเฉียดไปนะครับแต่ก็ไม่ได้เข้านะครับงวดนี้ก็หลุดไป อ่ะแต่ว่าไปดูเลขที่เข้ากันก่อนนะครับ อ่าเลขที่เข้าที่ผมให้ไปเมื่อช่วงเช้านะครับในช่วงของเลขเด็ดโดนใจนะครับที่ผมก็พยายามคัดสรรเลขต่างๆมาให้นะครับอ่าก็ในช่วงเช้าผมได้ให้ไปนะครับก็มีคนดูอ่าอยู่เยอะพอสมควรนะครับก็หวังว่าท่านที่ได้ดูคลิปนะครับในช่วงเช้า ก็จะได้เลือกเลขเด็ดเลขโดนไปนะครับ ก็ อ่า สองตัวบนนะครับผมให้เป็นเก้าสามนะครับตรงๆเลยนะครับก็ เข้าไปในส่วนของเลขเด็ดโดนใจนะครับสำหรับงวดนี้นะครับสูตรไม่เข้าแต่มาเข้าในเลขเด็ดโดนใจนะครับท่านที่ได้ติดตามทั้งเลขเด็ดโดนใจแล้วก็ติดตามทั้งสูตรเนี่ย ก็น่าจะมีบางท่านที่ได้เลือกไปนะครับ สำหรับท่านที่ชอบนะครับเก้าสามนะครับก็เข้าตรงๆนะครับในส่วนของสองตัวบนนะครับ ส่วนสามตัวเนี่ยผมให้เป็นสามเจ็ดหกนะครับสามเจ็ดหกก็พลาดไปนะครับ ของเราก็เข้าในส่วนของสองตัวบนนะครับเก้าสามก็เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยเราก็จะทำ สูตรนะครับแก้ไขปรับปรุงสูตรให้เพราะว่า งวดนี้สูตรหลุดไปนะครับ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ แต่การ ซื้อหวยนะครับก็เป็นส่วนของเรื่องของโชคนะครับ บางครั้งเราอาจจะยังไม่มีโชคนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ ที่ผมให้ไปแต่ละครั้งเนี่ยก็เป็นแนวทางนะครับก็อาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างนะครับแต่ก็พยายามนะครับคัดกรองและก็หาเลขเด็ดๆนะครับหาสูตรเด็ดๆมาให้กับทุกๆท่านนะครับ ก็งวดนี้ก็เข้าไปในส่วนของเลขเด็ดโดนใจนะครับเก้าสามนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูสรุปคลิปแล้วนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทั้งหมดนะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์นะครับ เพื่อให้ช่องของเราเนี่ยนะครับจะได้มีผู้ชมเยอะๆนะครับแล้วก็เป็นการให้กำลังใจกับทีมงานในการทำคลิปต่อๆไปนะครับในการหาสูตรหาเลขเด็ดมาให้กับทุกๆท่านนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับนะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาสรุปเลขในส่วนของ หวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่แปดนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับงวดนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านก็คงจะโชคดีนะครับแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับโชคดีนะครับถูกหวยรวยๆปังๆทุกๆงวดนะครับในงวดถัดๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วก็สบายดีสำหรับพี่น้องสปป.ลาวนะครับ